Give it to me like.
โรงเรียนจุนวิทยาคม อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งแรกในอำเภอจุน ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบหก ไร่ สอง งาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน บุคลากรจำนวน แปดสิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนายเลิศจันทิมา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสกาวรัตน์ศรีทิ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานอำนวยการ นางรุจิรากองจันทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานวิชาการ นายเชิงจันทวงศ์ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป นายไพศาลละอองเอี่ยม ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน โรงเรียนจุนวิทยาคม เน้นการบริหารงานตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ด้วยความร่วมมือทำงานเป็นทีมของบุคลากร สนับสนุนโดยเครือข่ายศิษย์เก่า ผู้ปกครอง รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษา ในรูปแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากล นักเรียนมีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ บนพื้นฐานศาสตร์พระราชา และความเป็นไทย ตามรูปแบบการบริหารงานแบบ ซี ดับเบิลยู เค Plus Model ซึ่งมุ่งสร้างคนดี คนเก่ง มีความสุขสู่สังคมดังนี้ ด้านความปลอดภัย จัดทำโครงการความปลอดภัยห่างไกลโรคติดเชื้อในสถานศึกษา ในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายสบคอำเภอ ในการป้องกัน รักษา และนักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนทุกคน ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสในการเข้าถึงระบบการเรียน นอกจากนี้ยังมีโครงการเพื่อเสริมสร้างระบบดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ได้แก่ การอบรมการป้องกันภัยจิตอาสาอัคคีภัย การอบรมขับขี่ปลอดภัย การอบรมรดจิตอาสาจราจร มีการปรับปรุงซ่อมแซมวัสดุครุภัณฑ์อาคารสถานที่ให้เรียบร้อยปลอดภัยแก่นักเรียนทุกด้าน เช่น การจัดทำระบบกำจัดน้ำเสียโรงอาหาร การปรับปรุงหอประชุม ปรับปรุงสนามกีฬา ปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน จัดหาโต๊ะเก้าอี้สำหรับนักเรียนให้ใช้งานได้อย่างพอเพียง จัดทำป้ายเตือนภัย จัดอบรมป้องกันอุบัติเหตุอัคคีภัย การอบรมวินัยจราจร เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักเรียน ครู และบุคลากรทั้งในและนอกโรงเรียน ด้านคุณภาพ ระบบประกันคุณภาพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้เงิน ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพท.มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี กำกับติดตามการใช้งบประมาณให้ถูกต้องตามระเบียบ โปร่งใสตรวจสอบได้ มีระบบควบคุมภายใน ลดความเสี่ยงในการทำงาน รายงานผลการดำเนินงาน ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการการบริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย และต้นสังกัด ด้วยความเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียน จึงส่งเสริมเรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย จึงดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิชาการและอาชีพ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดวิชาเลือกที่หลากหลายตามความถนัดของนักเรียน ทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยเทคนิคดอกคำใต้ และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดสาขาการเรียนวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบตัวเอง โดยเปิดห้องเรียนให้นักเรียนเลือก ได้แก่ ห้องเรียนสถาปัตยกรรมศาสตร์ ดำเนินการทำ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ หก ห้องเรียน ได้แก่ ห้องเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ ห้องเรียนการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ห้องเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ สี่จุดศูนย์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ ห้องเรียนธุรกิจอุตสาหกรรมการบริการ ห้องเรียนนวัตกรรม การจัดการเกษตร ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพเพิ่มอีกหนึ่งห้องเรียน และทำความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยพะเยา ในห้องเรียนนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ จัดพื้นที่เพื่อเรียนรู้โครงการอารยเกษตร ศาสตร์พระราชา โคกหนองนา จัดหาเครื่องมือสาธิตการทำกาแฟ สำหรับกิจกรรมในห้องเรียนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกตามความถนัด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยจัดเวที คนดี คนเก่ง คนกล้า chunwittayakom ซึ่งสอดคล้องกับการปรับเปลี่ยนหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีการจัดบุคลากรให้ตรงความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในทุกด้าน โดยส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรเป็นครูยุคใหม่ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ Active Learning และการวัดผลประเมินผลเพื่อพัฒนาสมรรถนะ โรงเรียนจัดกิจกรรมและแนวการศึกษาต่อ จัดกิจกรรม Open House ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน และสร้างความร่วมมือกับโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ เรื่องการส่งต่อนักเรียน สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียน พิจารณาข้อมูล เพื่อเสนอขอทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน มอบทุนการศึกษาเพชรเมืองจุน ทุนเมตตาจิต และคณะครูโรงเรียน chunwittayakom เป็นต้น นอกจากนี้ยังสร้างนักเรียนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ เป็นคนดีมีคุณธรรม จนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน chunwittayakom คือ จิตสาธารณะ จากการสนับสนุนในทุกด้าน ส่งผลให้โรงเรียน บุคลากร และนักเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จดังนี้ ผลงานดีเด่นของโรงเรียน ผ่านการประเมินรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ได้รับรางวัลเหรียญเงินสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลางด้านบริหารจัดการ โครงการประกวดหน่วยงานผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก อวอร์ด ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับโล่สถานศึกษาภาคีดีเด่น และใบประกาศเกียรติคุณแก่สถานศึกษา ที่ร่วมโครงการกล้าแผ่นดินละอ่อนกล้าดี New Normal ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ผลงานดีเด่นของบุคลากร นายเลิศจันทิมา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางด้านวิชาการ โครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก อวอร์ด ระดับภาคเหนือครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเลิศจันทิมา นางสาวสกาวรัตน์ศรีทิ นางรุจิรากองจันทร์ นายเชิงจันทวงศ์ และนายไพรสนละอองเอี่ยม ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม วัดตั้มม่อน จังหวัดพะเยา ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา กรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม นายกิติพงษ์เฉพาะตน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านวิชาการ โครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก อวอร์ด ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางชลิดาสุล่า ได้รับการคัดเลือกตามโครงการ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรมระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานดีเด่นของนักเรียน ผลงานสืบชะตา New Normal ผ่านการคัดเลือกในระดับจังหวัด สุดยอดผลงานสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์เชิงวัฒนธรรม โครงการสร้างสรรค์ไทย กิจกรรมตอบปัญหาต้นกล้าพุทธธรรม โครงการกล้าแผ่นดิน โดยเครือข่ายเพื่อนคุณธรรมวัดตั้มม่อน จังหวัดพะเยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชมเชยได้แก่ ทีมที่หนึ่ง เด็กชายวิภูแก้วบุญเลิศ และเด็กหญิงสุธารัตน์เนนเกิด ชั้นม สามทับหนึ่ง ทีมที่สอง เด็กหญิงรัชยาชัยมานะ และเด็กหญิงพัฒธิดาชัยมงคล ม สามทับสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ นายสุภกิจยศละ และนายทศพรพระบาลี ม ห้าทับหนึ่ง การพัฒนาเยาวชนด้วยกระบวนการคิดเชิงออกแบบ และเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการพัฒนานวัตกรรมในโครงการพัฒนาเยาวชน สู่การเป็นนวัตกรโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศ ในเขตจังหวัดภาคเหนือ ด้วยความร่วมมือจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับดีเด่น พร้อมโล่รางวัล และเงินรางวัลทีมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทดังนี้ กระถางต้นไม้อัจฉริยะ เครื่องหมักปุ๋ยชีวภาพอัตโนมัติ เครื่องสร้างน้ำจากอากาศ เครื่องปิดเปิดน้ำอัตโนมัติ นางสาวอธิชาตู้เพชร ได้รับรางวัลอันดับที่สาม การแข่งขัน Max Point Ed Sport Crossword Game เอ แมท คำคม and Sudoku Northern Championship สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต จังหวัดเชียงใหม่ การแข่งขันโครงการแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการครั้งที่เจ็ด ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นางสาวอธิชาตู้เพชร ชั้นม สี่ทับสาม ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับสี่ เด็กชายฉัตรดนัยจันตคำ ม สามทับสอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญเงิน การแข่งขันตามโครงการยุวชนประกันภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีม The Real ซี ดับเบิลยู เค ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัดพะเยา รูปแบบเพลง เพลงประกันภัยไว้ใจเรา ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท ทีมพญาม้าขาว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัดพะเยา รูปแบบคลิปวิดีโอสั้น เรื่องรู้งี้ ได้รับรางวัล สี่พัน บาท นายเฉลิมชัยจันทคุณ ม ห้าทับห้า และนางสาวภักจิราผลาโชติ ม ห้าทับหนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศ รับโล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร ทุนการศึกษา สองพัน บาท การแข่งขันตอบปัญหากฎหมายระดับมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันระพี โดยศาลจังหวัดเชียงคำ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันระพี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง นางสาววสุสุการศรีพล นักเรียนชั้น ม หกทับหนึ่ง ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นตัวแทนจังหวัดพะเยาเข้าร่วมการแข่งขันระดับภาคเหนือ นักเรียนผ่านการคัดเลือก ที แคส รอบที่หนึ่ง รอบพอร์ตโฟลิโอ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้แก่ นายธีรนพศรีสนาม ม หกทับสาม คณะสื่อสารมวลชน สาขาการสื่อสารมวลชน นายบุริมปรัชศรีไม้ ม หกทับหนึ่ง คณะอุตสาหกรรมการเกษตร สาขาวิศวกรรมกระบวนการอาหาร นางสาวสิรินดาตามติด ม หกทับหนึ่ง และนางสาวอนันต์พรเจนใจ ม หกทับสอง คณะพยาบาลศาสตร์ นางสาวสุชาวดีแก้วมงคล ม หกทับสี่ คณะวิจิตรศิลป์ สาขาจิตรกรรม ก้าวต่อไป ชาว chunwittayakom ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา โดยนำนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียน สู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบ ภายใต้การนิเทศติดตาม และสนับสนุนจากฝ่ายบริหารอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน เพื่อสร้างคนดี คนเก่ง สร้างประชากรที่มีคุณภาพ แก่ประเทศชาติต่อไป